มาครับ เปิดซิงกันเลย Inzaghi ฟิลิปโป Inzaghi ครับ World Legend ตัวแรกครับ ที่จะทำการรีวิวใน channel ของผมนะ มาครับ ถ้าจะติดต่อซื้อ coin ในเกม FIFA ติดต่อได้ที่เพจ FIFA Thailand Coin ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ เลือกซื้อจอยเกม Xbox ของแท้ที่แค่เสียบก็ใช้ได้เลย ติดต่อได้ที่ร้าน Joystickthai สินค้าส่งถึงบ้านภายใน หนึ่งถึงสอง วัน แน่นอนครับ ถ้าจะเลือกซื้อโค้ดเกมแท้ราคาถูกต้อง Store Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Steam Wallet ก็มีนะครับ นั่นเอง คือเราก็จะมาแบบคอนเซปต์เดิมนะ รู้สึกยังไงนึกคิดยังไงที่ได้เล่นมันก็พูดไปตามนั้นครับ มามาสไตล์แบบสบายๆ สไตล์ซีดอาห้าห้าบวก เริ่มเลย คือไอตัวเนี้ยมันจะยกตัวอย่างว่าเหมือนตัวนู้นตัวนี้ไม่ได้ว่ะ อย่างเช่นเวลาผมรีวิวตอเรส เอ็ก ไอ อย่างเงี้ย ความรู้สึกก็เหมือนแบบอย่างยกตัวอย่างตอเรสศูนย์เก้าแต่เก่งกว่า สาม เท่าอะไรอย่างเงี้ย ด็อกบาร์ เอ็ก ไอ ก็เหมือนแบบด็อกบาร์ สิบ ยู บวกสักสักสี่อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าไอตัวเนี้ยมันมันเป็นความรู้สึกใหม่เลยอะ่ะ แบบไม่เคยเจอมาก่อนน่ะกองหน้าสไตล์แบบเนี้ย จะว่าเหมือนเอโต้ก็ไม่ใช่ จะว่าเหมือนตอเรสก็ไม่ใช่ครับ แต่ณตอนนี้นะ เท่าที่ผมเล่นมานะ แม่งเป็นตัวที่คมที่สุด เท่าที่ผมได้จับมานะ คือเอาจริงๆเปเล่อะมันก็น่าจะคมกว่าครับ แต่ผมยังไม่มีโอกาสได้เล่นไง ณตอนนี้ผู้เล่นที่ได้จับและเรียกว่าคมที่สุด ตั้งแต่เล่นมาก็ Inzaghi นี่แหละ แล้วก็ไอ้จังหวะแบบเมื่อกี้ จังหวะกระชากบอลไปข้างหน้า มันทำได้ ใช้คำว่าอะไรดีวะ ใช้คำว่านุ่มอ่ะ แล้วมันตรงเนี่ย มันตรงมากเลย มันมันควบคุมบอลได้ดีมากๆอ่ะ แม่งจะว่าโกงมันก็ไม่ใช่ครับ มันก็มันก็ตามราคา จะว่าโกงมันก็นิดนึงอ่ะ แต่ว่ามี แต่ว่าจะมีสักกี่คนครับที่จะมีปัญญาหามันมาใช้ แล้วน้องคนนี้ที่ให้ ไอ ดี มาครับ ก็เปิดได้ แม่งดวงดีว่ะ แล้วดูน้องเขาเวลสามสิบเอ็ดเองอ่ะ คือทีมน้องเขาบอกก่อนเลยนะว่า สิบเอ็ด ตัวจริงยังต้องมีบวกศูนย์ถึงสองตัว คือตัวแบบน่าจะเป็นแบบเพิ่งเล่นครับ แล้วเพิ่งเล่นว่าเปิดได้ World Legend เลยเหรอวะ เล่นมาจนเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยยังไม่ได้ เอ็ก ไอ เลย ตั้งแต่ Legend ชุดแรกสุดก็ยังไม่เคยได้ อื้อหือนี่ล่อซะเป็น Inzaghi เลย เล่นแล้วก็รู้สึกอยากได้ว่ะ ปล่อยเข้าไปปล่อยต่ำกันไหม คือมันเก่งมากเลยนะเว้ยเรื่องจบสกอร์ แล้วก็เรื่องความเร็ว หาช่องนี่ไม่ต้องพูดถึง คือเราน่าจะพอเดากันออกอยู่แล้วครับว่า ไอ้นักเตะ World Legend น่ะแม่งน่าจะโกงทุกตัวโดยเฉพาะเปเล่ผมว่าแม่งโกงมากนะ เร็วไอ้เร็วแข็งคมเนี่ยมันมีครบทุกตัวอยู่แล้วผมว่าแล้วก็เรื่องการหาช่องเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆแม่งหาช่องดีกว่าตอเลส เร็วกว่าเอโต้คมกว่าด็อกบาร์โอ้โหแม่งร้ายกาจจริงๆนี่ขนาดอินซากี้นะตัวอื่นเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสนะเอาไว้เราเจอกัน แต่ตัวนี้ก็เรามาดูจังหวะต่างๆที่อินซากี้ทำในคลิปนี้เลย จังหวะนี้ตัดบอลได้อินซากี้กระชากหลบมาซัดด้วยซ้ายจะซ้ายหรือขวาหายหมดตัวนี้ จะซ้ายหรือขวาหายหมดจริงๆ จังหวะนี้ครับส่งมาอินซากี้กระชากหลบมายังตันนิดนึงแต่ยังได้หายไป มาอีกแล้วอินซากี้อินซากี้ได้บอลกระชากเข้าในและยิงด้วยซ้ายซ้ายก็หายขวาก็หาย ทำได้ดีทีเดียว โกงอ่ะ <laughs> โกงอยากได้ว่ะ ไม่อยากจะคิดว่าเชฟเชงโก้จะเก่งขนาดไหน แต่ก็ไม่มีปัญญาซื้อครับจังหวะนี้อินซากี้ตัดบอลได้ครับดวลเดี่ยวแบบนี้ใช้ skill ของห้าดาวหลบมาทำได้ดีเอ้ย skill เมื่อกี้สี่ดาวก็ทำได้ป่าวะไม่แน่ใจครับ ภาพช้าจังหวะนี้ครับหนีบบอลขึ้นมาทำได้ดีทีเดียว แต่ว่าไอดีน้องเขาเล่นเล่นค่อนข้างจะยากนะผมว่า และจังหวะนี้สกี้ยิง <laughs> ไม่เข้าครับยังดวงดีบอลมาเข้าทาง เพราะว่า กองหลังตัวจริงเป็น เฟอร์ดินานด์สิบเฟอร์ดินานด์สิบยูคู่กับอัสปิลิกวยต้า <laughs> ไม่ได้ฟังผิด อัสปิลิกวยต้าเป็นกองหลังตัวจริงซึ่งดีที่สุดในทีมแล้ว แล้วก็มีบวกศูนย์อีกหลายๆตัวที่เอามาเอามาใช้จริงไม่ค่อยได้แต่ก็ต้องฝืนใช้ครับ และจังหวะนี้เนี่ยดูการกระชากบอลดิทำไมมันทำได้นิ่งขนาดนี้วะ ไอฮาซาบวกแปดอะไรแบบนี้มันก็มันก็ทำได้นะแต่มันไม่นิ่มขนาดนี้ จังหวะกระชากนี่มันนิ่มมากครับแล้วเรื่องยิง เรื่องจริงว่าเรื่องยิงนี่ไว้ใจเขาได้ครับสำหรับอินซากี้ จังหวะนี้หลุดมาอีกแล้วครับอินซากี้หลบมานิ่มๆยิงเข้าไปจังหวะเล่นท่าอะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องห่วงพวก World World Best หรือ World Legend อะไรอย่างเงี้ยมันห้าดาวอยู่แล้ว เล่นท่านี่สบาย จังหวะนี้โดหลุดมามีฝนตกและโดชิปมาเข้าทางบอลเล่เอ้ยจุดข้อเสียที่ผมใช้มีอยู่จุดเดียวนะคือ มันไอ้นี่ยิงฟรีคิกมันก็ไม่ถือกับเป็นข้อเสียโดยตรงครับมันยิงฟรีคิกได้ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคือแม่งเลวเลย เลวเลยอ่ะยิงฟรีคิกนี่ ข้ามคานตลอดจริงๆเพราะว่าค่ายิงฟรีคิกมันน้อยน้อยมากยิงแบบโอ้ไม่ได้ไม่ได้ลุ้นครับ แต่ก็ไม่จำเป็นอยู่แล้วเพราะว่าแต่ละทีมก็คงจะมีตัวยิงฟรีคิกประจำทีมอยู่แล้ว อินซากี้นี่ก็ให้เล่นเป็นหน้าไปเอ้ยผมว่าอย่าว่าแต่หน้าเลย ปีก ซี เอฟ ซี เอ เอ็ม ค่าพลังขนาดนี้แม่งเล่นได้หมดครับเร็วชิบหาย เร็วแข็งคมอึดโอ้เกินเกินไป แล้วอาของน้องเขานี่ เวลแค่ สิบสาม หรือเปล่าวะ น่าจะ สิบสาม นะถ้าผมจำไม่ผิด เวลยังไม่ตันเลย เวลยังไม่ตันก็ขนาดนี้แล้ว และดูยิงลูกนี้ เสยเพดานคาน เพดานคาน หลุดมาอีกแล้ว จังหวะกระชากแบบนี้มันทำดีไง มันเลยใช้ได้บ่อยๆครับ อย่างตัวอื่นนะเวลาผมเล่นมันกระชากแล้วมันแบบ ไม่ได้ดังใจกระชากแบบไม่ดีอ่ะ ผมเลยไม่ค่อยได้ใช้ แต่ตัวนี้แม่งแบบกระชากมันจริงๆ จังหวะนี้เหมือนจะเสียหลักครับ แต่บอลยังทะลุตะข่ายเข้าไป อินซากิหลบมาจังหวะนี้ทำได้ดี จุดโทษไป ตอนเล่นให้ เอ ซี มิลานก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่เก่งคนหนึ่ง และจังหวะนี้อินซากิก็ลุกมายิงอาจุดโทษด้วยตัวเอง ตึม หาย นอกเรื่อง <laughs> นอกเรื่องแป๊บหนึ่งครับ จริงๆผมเคยบอกไปแล้ว เวลาเล่นแบบ full team เอ็ก ไอ อย่างเงี้ยก็กดดันแบบ เฮ้ย full team เอ็ก ไอ ยังแพ้อีก วาย <laughs> นี่ขนาดทีมโคตรจะว่าอ่อนมันก็ไม่เชิงอ่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วกัน แต่ว่ามีตัวเดียวที่ดีเนี่ย คือตัวนี้เลย Inzaghi Legend ยังจะมีคนมาแบบ วาย <laughs> วาย มี Legend ยังอยู่แค่ดาวเงิน วาย มี Legend จะอยู่แค่ดาวเงิน จริงๆ Legend เนี่ยมันมีตัวเดียวอ่ะ มันยากว่ะ มันต้องชงเองไปเองกินเองครับ ส่วนเพื่อนร่วมทีมก็ <laughs> ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่อ่ะ มันหลายๆอย่างไว้ใจยากอ่ะ เนี่ยต้องวิ่งมาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ตั้งมองหาใครครับ ไปเองดีกว่า เพราะเวลาส่งให้คนอื่นแล้วแม่งชอบทำพลาด ไปด้วยตัวเองครับ อินซากิ ความแข็งก็มีพอตัวครับ และจังหวะนี้อินซากิหาช่อง หลุดมาขนาดนี้หลอกหนึ่งที เรียบร้อย แต่จังหวะโดนแบบพวกกองหลังตัวใหญ่ๆชนก็ ก็ถือว่าเอาอินซากิอยู่นะ แต่ว่าไม่ทุกจังหวะ ถ้าหัวตั้งเมื่อไหร่ <laughs> ถ้าหัวตั้งเมื่อไหร่แม่งโคตรบรรลัยครับ สำหรับกองหลัง ตึม <laughs> ตึมหายตลอด โคตรอยากได้ตอนนี้ราคาประมาณ หก หกเจ็ดร้อย เอ็ม ครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยากนะ ที่จะมีคนปล่อย ถ้าไม่บวกนอก ก็รออีกสักพัก น่าจะออกมาเยอะครับ อินซากิหลุดมาจังหวะนี้ อ่า เล่น skill หนึ่งที skill ผิดท่าด้วย แต่ยังหลุดมาจิ้มได้ดี ดูจังหวะต่อไป จังหวะนี้ก่อน หลุดมาตอนแรกจะใช้ skill แบบตัดหลัง <laughs> แต่กดผิด เป็นท่านี้เฉย แล้วจังหวะนี้อิซากิหลบมาทำได้ด้วย อิซากิกระชาก กระชาก ไปเอง ไปเอง แทบจะไม่มองเพื่อนครับ เพราะว่าเพื่อนแต่ละตัวนี่ไม่ไหวจริงๆนะ เวลก็ไม่ ไม่มีใครเวลตันสักคนครับ แต่ยังว่าครับ น้องเขาเวลสามสิบเอ็ดเอง คงน่าจะแบบเพิ่งเล่น แต่ก็น่าอิจฉานะ <laughs> น่าอิจฉา เพิ่งเล่นเปิดได้ เอ็ก ไอ เอ้ยไม่ใช่ Legend โอเค คลิปนี้ก็ Legend ตัวแรกนะ น่าจะแบบเบาๆกันก่อน สำหรับฟิลิปโป อินซากิครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับ เดี๋ยวไว้มาดูตัวต่อไปมีแน่นอน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ แล้วเจอกัน